Welcome to Orison,
หลังจาก Emperor Toy เข้ารับตำแหน่งได้ฟื้นฟูระบบศาลขึ้นมาอีกครั้ง
the Empire's only orbital in-atmosphere vehicle production line.
เพื่อใช้เป็นเครื่องมือตรวจสอบอำนาจของ ข้าราชการ
Stanton II's first orbital platforms, built by the UEE Navy in 2855, were considered by many to be an engineering marvel of the time.
โดยเฉพาะ อำนาจของ Imperator สว. อาคาริ ได้รับการเสนอตำแหน่ง ทูตประจำจักรวรรดิซีอาน แต่ท่านได้ปฏิเสธ โดยให้เหตุผลว่าท่านต้องการทำงานเกี่ยวกับการฟื้นฟูของ UEE มากกว่า
Used to repair capital ships, Providence Platform played an important role in keeping our brave starmen flying
หลังจาก ค้นหาผู้มีคุณสมบัติเหมาะ สมอยู่นาน
and helping the universe stay safe.
Imperator Toy ได้ประกาศเลือกเลมอนโคเอนดำรงตำแหน่งทูต
Crusader Industries adopted Stanton II as its new home in 2865.
ประจำจักรวรรดิซีอาน Imperator Toy ได้พยายามเปิดความสัมพันธ์ทางการทูตกับชาวแวน
Soon after, Providence Platform was converted into one of the most advanced shipyards ever in operation.
ดัว แต่ความพยายามดัง กล่าวไม่ประสบความสำเร็จ สัญญาทางการทหารส่วนใหญ่ของ Aegis Dynamics ได้ถูก
Combining the benefits of low-gravity construction with the ease of atmospheric manufacturing,
ตรวจสอบและสัญญาใดที่ถูกชี้ว่าเป็น สัญญาที่ไม่ตรงไปตรงมา
Crusader Industries could produce larger spacecraft faster and safer.
มีการทำ สัญญาที่ไม่โปร่งใส จะ ถูกยกเลิกโดย
Notice how our unique platforms allow the framework of the Hercules Starlifter to be reinforced without the strain of full gravity, using a bonding technique only possible in breathable atmosphere.
ทันที เป็นเหตุให้สัญญาส่วนใหญ่ ของ Aegis Dynamics ถูก ยกเลิก ปี 2793 Imperator Toy ได้ขอร้องให้วุฒิสมาชิกมาเช
And in preparation for the next generation of starships, Crusader engineers are already hard at work developing new innovative manufacturing techniques.
ลเลออน รับตำแหน่งเลขาธิการทูต เพื่อช่วยแก้ ความสัมพันธ์ระหว่างเผ่า พันธุ์มนุษย์กับเผ่าพันธุ์อื่นๆ ที่ได้เคยบาดหมางกัน สวเลออนตอบ รับคำขอร้องนี้และได้จัดการประชุมตัวแทนจาก
When it comes to the future of spaceflight, Providence Platform, the sky's the limit.
เผ่าพันธุ์ซี อาน และบานูโดยทันที
But what about beyond the shipyards?
เลขาธิการเลออนเข้าใจดีว่า
Since its founding,
การจะฟื้นฟูความสัมพันธ์กับเผ่าพันธุ์อื่นๆให้กลับมาดีดังเดิมได้นั้น
Orison has continued to grow and change into much more than industrial platforms.
จำเป็นต้องใช้เวลาและความพยายามอย่าง มาก
Today, it's known as an unforgettable destination where employees and visitors alike can gather among the clouds to relax and unwind.
นอกจากนี้ การ พูดคุยหรือ สัญญาต่างๆ อาจจะไม่ เพียงพอที่จะทำให้ เผ่าพันธุ์ที่เคยบาดหมางกับมนุษย์กลับมาเชื่อใจกันได้อีกครั้ง
At the
ดังนั้นแล้ว มนุษย์จะต้องมีการกระทำที่จริงใจ แสดงให้เห็นว่ามนุษย์เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแล้ว เพื่อให้ทุกเผ่าพันธุ์ในจักรวาลเห็นและเปิดใจยอมรับ ต่อมา Imperator Troy ได้เดินทางไปพบกับจักรพรรดิเครที่ระบบดาวแคฟฟาเพื่อเจรจาสันติภาพ และจักรพรรดิเครได้พา Imperator Troy ไปที่เมืองโทวาโร และมอบกิ่งของต้นเซนติเนียบลูมเป็นของขวัญ จักรพรรดิเครได้อธิบายหลักการของเผ่าซีอานที่ยึดถือกันมานานคือ การกระทำเพียงเล็กน้อย ก็สามารถส่งผลกระทบต่อจักรวาลได้ จากนั้นได้มีการประชุมอย่างเป็นทางการขึ้น จักรพรรดิเครได้เปิดโอกาสให้มนุษย์สามารถเดินทางมายังระบบดาวแคฟฟาได้อย่างอิสระ เพื่อเป็นการส่งเสริมความเข้าใจอันดีระหว่างสองเผ่าพันธุ์ และหวังว่าจะกลายเป็นสันติภาพในระยะยาว ในที่สุด UEE และจักรวรรดิซีอาน ก็ได้ลงนามในสนธิสัญญาเพอร์รี่ไรซึ่งถือเป็นการยุติความขัดแย้งและสงครามเย็นที่ดำเนินมาอย่างยาวนาน และเริ่มต้นยุคใหม่ของความสัมพันธ์อันดีระหว่างกัน แต่เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองในเหตุการณ์สำคัญนี้ UEE ได้กำหนดให้วันที่ 29 พฤษภาคมของทุกปี เป็นวันหยุดประจำปี ต่อมาได้มีการเสนอให้ UEE ย้ายเมืองหลวงจากโลกไปที่เทราอีกครั้ง แต่ข้อเสนอนี้ถูกปฏิเสธจากที่ประชุมวุฒิสภา UEE โดยแพ้ไปเพียง 3 เสียงเท่านั้น ปี 2794 เลขาธิการเลออน เสนอโครงการสร้างสถานีอวกาศนานาชาติที่เรียกว่า The Ark ซึ่งเป็นสถานีอวกาศขนาดใหญ่ที่ออกแบบมาเพื่อเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้และการทูตระหว่างเผ่าพันธุ์ต่างๆในจักรวาล โดยสถานีแห่งนี้จะไม่สังกัดประเทศไหน ระบบดาวใด หรือมีเผ่าพันธุ์ใดครอบครอง ความพิเศษของสถานีอวกาศนี้คือ สามารถเคลื่อนที่ไปยังระบบดาวต่างๆ เพื่อแบ่งปันความรู้ และจัดการประชุมเพื่อสันติภาพได้ สภาได้อนุมัติโครงการนี้ โดยมีแผนเริ่มการก่อสร้างในปลายปี 2794 หลังจากที่หาสถานที่ก่อสร้างที่เหมาะสมได้แล้ว หลายระบบดาวได้เสนอให้สร้างสถานีอวกาศแห่งนี้ในระบบดาวของตน เพราะจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ แต่เลขาธิการเลออนต้องการให้สถานีอวกาศแห่งนี้เป็นกลางทางการเมือง จึงได้ตัดสินใจเลือกให้สถานีอวกาศแห่งนี้สร้างขึ้นที่ระบบดาวทายักซึ่งเป็นระบบดาวที่ไม่มีผู้คนอาศัยอยู่ และไม่เคยเปิดเผยต่อสาธารณชนมาก่อน แต่การก่อสร้าง The Ark ไม่ได้สวยหรูเหมือนที่หลายๆ คนคิดไว้ เมื่อเริ่มต้นก่อสร้างก็ติดปัญหาเรื่องของค่าใช้จ่ายที่สูงเกินไป จากทั้งเรื่องของค่าใช้จ่ายในการขนส่งทรัพยากรในการก่อสร้าง ปัญหาเรื่องการเดินทางของคนงานส่งผลให้โครงการ The Ark ล่าช้าเป็นอย่างมาก